ສະບາຍດີເພື່ອນໆ เอฟ ซี พี่น้องปองป้ายทุกท่าน มื้อนี้มาพบกับบ่าวสุริพร แชแนล คือเก่าเนาะ บ่าวสุริพร แชแนล สิมาอ่าสอนวิธีปลูกกล้วยปลูกกล้วยงาวนี่กล้วยใหญ่เนาะและวิธีปลูกกล้วยให้มันเป็นหมากใหญ่ดกหนาสิมีวิธีแนวใดนั้นเฮามาติดตามกันเลยเนาะก่อนจะเข้าไปเบิ่งติดตามเบิ่งก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวสุริพรแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสุริพรแหน่เนาะนี่มาเบิ่งกกหมากกล้วยใหญ่นี่วิธีปลูกต้นกล้วยใหญ่ให้มันเป็นหมากดกหนานี้ก่อนอื่นหมดพวกเฮาเกี่ยมเกี่ยมแนวพันธุ์มันเนาะแนวพันธุ์แบบนี้เนาะแนวพันธุ์แบบนี้เอาต้นใหญ่โลดบ่เฮาบ่เอาต้นน้อยถ้าเฮาเอาต้นน้อยนี่จะเฮ็ดให้มันบ่ใหญ่บ่ใหญ่ไวและบ่เป็นหมากไวและบ่เกิดลูกไวเนาะสิ่งสำคัญของเฮาเลือกแนวพันธุ์มันต้องมีหน่อแบบนี้เนาะนี่หน่อมันต้องมีหน่อแบบนี้นี่เนาะลูกลูกมันเกิดมาอ้อมข้างเลยนี่เนาะนี่ลูกมันเกิดมาถือว่าเฮาสามารถเลือกเอาต้นใหญ่ซึ่งจะเฮ็ดให้มันเป็นหมากไวและเป็นหมากใหญ่ดกหนาเนาะขั้นตอนที่สองเราจะเกี่ยมขุมเกี่ยมดินเนาะเกี่ยมขุมแบบนี้ขุมนี่ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบเลิกประมาณแปดสิบวิธีขุดขุมวิธีปลูกนี้เนาะนอกจากนั้นพวกเราจะมีฝุ่นห้องพืชเราต้องเอาแกบเผาในห้องพืชแกบเผาห้องพืชเนาะซึ่งมันจะเฮ็ดให้มันเป็นหมากไว้และเป็นหมากดกหนาเราจะเอาแกบเผาในห้องพืชเป็นอย่างอยู่คุ้มนี่ล่ะนี่เนาะนี่คุ้มนี่เลิกประมาณแปดสิบเซนติก่อนเราจะปลูกเราจะเกี่ยมดินแบบนี้เนาะเกี่ยมคุ้มเลิกประมาณแปดสิบเซนติแล้วก็เอาแกบเผาในห้องพืชซึ่งมันจะเฮ็ดให้มันเป็นหมากดกใหญ่ดกหนาไม่เบิ่งพี่เตียงเงี้ยพี่ต่อมาเราจะเอาต้นกล้วยนี่ลงซึ่งเราจะเอาต้นกล้วยนี่มีหนอนี่หนอแบบนี้นี่ลูกมันลูกมันอ้อมค้างเลยนี่ก็ลูกมันแต่ว่าลูกมันมีอยู่สี่ห้าลูกอยู่แล้วซึ่งจะเฮ็ดให้มันเป็นหมากเลยลูกมันจะเกิดไวมันจะเกิดพร้อมๆกันเลยเราจะเอาลงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเราจะเอาดินมุนๆนี่โห้ยใส่เนาะดินมุนๆโห้ยใส่แล้ว มันจะถม เราจะซับคางเนาะซับคางให้มันดินให้มันอ่อน เพื่อลูกมันจะเกิดขึ้นมาไว ในก็งาม นี่แม่นเทคนิค การปลูกกล้วย วิธีการปลูกกล้วยให้มันเป็นหมากดกหนาแม่นแบบนี้ พี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งนำกัน วิธีปลูกตั้งให้มันซื่อๆบ่ให้มันเงียงเนาะ หลังจากนั้นเราจะเหยียบให้มันแน่น เดี๋ยววิธีถมนี่เราบ่ถมให้มัน มันเต็มเนาะ เราจะถมให้มันโกนแบบนี้ อืมซ้ำนี้ได้แล้วเนาะ เราจะถมให้มันใหญ่ให้มัน เลิกซ้ำนี้ได้แล้วเนาะให้มันเป็นคุ้มเป็นหูแบบนี้เนาะ ซึ่งเราจะเอาเลือกเอาต้นกล้วยนี่ต้นใหญ่โลด ซึ่งจะเฮ็ดให้มันเป็นหมากไว ประมาณ เจ็ดแปด เดือนมันจะออกหมากเลยเนาะ นี่ปลูกกล้วยสมัยใหม่ทันสมัย นี่แม่นวิธีแบบนี้เนาะ ต่อไปพอสิไปเบิ่ง กกล้วยที่ว่าเป็นหมากแล้ว หลังจากนั้นเนาะพอจะเอาน้ำหด หดประมาณสามเทื่อ ซึ่งเราจะ ปะให้มันใหญ่เอง ฝนตกเองเนาะ ซึ่งว่าเราหดให้มันเปียกประมาณสามเทื่อ แล้วเราก็เซาหดเลยตลอดเลยเนาะ เรามาเบิ่งกล้วยที่เราปลูกวาง ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนเนาะนี่เด้มัน ออกหมากแล้ว นี่ อันนี้มันวิธีปลูกกล้วยให้มันเป็นหมาก อันนี้ก็แม่นเนาะอันนี้โอ้มันห่มหลายมันมืดหลายแหละ นี่ก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งต้น ต้นกล้วยข้าพเจ้าปลูกนี่ เป็นหมากหลาย อันนี้ก็แม่นเนาะ นี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันสุกแล้ว มาเบิ่งตัวนี้ กล้วยใหญ่ ซึ่ง พอฤดูเป็นหมากมันก็จะเป็นหมากแบบนี้เนาะ อันนี้แม่นวิธีปลูกกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากท่านใด คิดว่าคลิปนี้มีผลประโยชน์ต่อสังคม ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวสุริพร Channel ในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสุริพรเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกเทื่อหน้าเนาะขอขอบใจ